ไขมันของปลาสวายมันจะแก้หนาวไหนพี่น้อง เนี่ย เพราะตอนเมนูนี่เมนูเมนูแก้หนาว ปกติใจหนาว
ปัญหาประชาสัมพันธ์ก็มีการเปิดเผยว่า ดาราจีนที่เรียกว่ามีชื่อว่าซิงซิงชื่อว่า สือต้าจือ ถูกลวงมาที่ประเทศไทย แล้วก็ถูกพาตัวไปที่ชายแดนประเทศไทยกับเมียนมาแล้วก็อีกคนก็คือซิงซิงนะครับหรือว่าหวังซิงถูกพาตัวไปที่ชเวโกโกซึ่งเป็นดินแดน
สวัสดีพี่น้อง มาพอกันอีกแล้ว พอกันย่ำหนาวแล้ว เมนูหาเมนูก็บ่ได้พี่น้อง <laughs> บ่ได้ปลาสวายมาพี่น้อง สวายไขมันเน้นๆเลยพี่น้อง มันคือ <laughs> หนังปลาสวายพี่น้อง จำเจียวเนี่ยเจียวปลา ปลาปลา ระยองปีนี้หนาวขนาดที่น้องโอ้ แตกต่างจากทุกปีแห่งเลย หนาวหนาวหาแนวอุ่นๆกินนะ ดอกกระหล่ำพี่น้องขาวจนพูนเลย เขากันก็ปลาสวายขนาดเลยดอกกระหล่ำ ดอกกระหล่ำกับกระหล่ำดอกอันเดียวกันพี่น้อง สวาย อืม ตำพริกใส่เผ็ดเผ็ด ปลาสวายกับตำพริก ก็ไอ้เมียตำพริกใส่ให้อย่างเผ็ดเลย แซ่บๆเลย ไขมันมันหลายพี่น้องมันตกไปหนึ่งพี่น้อง ยังไงไขมันลงไปยังไง รสรสชาติเข้มข้นพี่น้อง ใส่ผงชูรสเข้าไป ปลาไม่ไขมันอยู่ปลาสวายอ่ะ โอ้มีมันเต็มเลยพี่น้อง ไขมันปลาสวาย เนี่ยจุดเด่นอยู่นี่พี่น้องเนี่ย เขาเอิ้นหยัง ใบกระเทียมพี่น้องเนี่ย คักขนาดนี้หวานจะจ่อยเลย กินกับนี่เข้าไป สวายเข้าไป นัวนัวพี่น้อง ก็ต้องรอกระเทียมมาพี่น้อง รอกระเทียม ตุยแจ่วลงไป ลมก็แห้งแห้งพี่น้อง ทั้งหนาวทั้งลม คักขนาดเลยปีนี้ ประเทศจีนก็หนาวหนาวอ้าวเบิ่งในข่าวดอกว่าเกาหลีติดลบสิบเจ็ดองศาพี่น้องโอ้ยพี่น้องผู้อยู่เกาหลีคอมเมนต์มาบอกให้เด้อสมมุติเจ้าเป็นจังไดสิบเจ็ดองศานะยามเหี่ยวหาเห็นอยู่บ่ <laughs> ประเทศไทยยี่สิบองศาก็บ่แห้งเลยพี่น้องเกาหลีเกาหลีติดติดลบสิบเจ็ดเป็นแมวโอ้โหอยู่ในหนาวก็หรอกเลยภาคอีสานสิบสามสี่องศาพี่น้องอยู่กันอย่างไรสิบกว่าองศาพี่น้องหนาวเจ็บกระดูกเลยปีนี้เป็นปีแห่งความหนาวแห่งปีนี้ก็เดี๋ยวกินเท่ากับคักแห้งเขาก็อากาศหนาวๆเลยไขมันหัวสวายมันจะแก้หนาวไหนพี่น้องเนี่ยเพราะตอนเมนูนี่เมนูเมนูแก้หนาวไขมันเห็นอุ่นๆพี่น้องประเทศไทยหนาวประเทศไทยรัฐไฟไหม้พี่น้องไหม้คักแน่แท้งขนาดมีความทันสมัยยังไฟไหม้ได้พี่น้อง เบิ่งข่าวเป็นไฟไหม้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ พอมันมีไฟแล้วมันก็มีลมไปเนี่ย ลมกับไฟมาพอกันทีนี้เอ้ยพี่น้องมันไล่ใส่ไกลเลย คนไทยว่าไฟล่ามธงพี่น้อง ไฟมันเจอกับลมเข้าไปมันคูณสองเลยบ้าเนี่ย ความแห้งของมันนะ ไม่ป้ายโฆษณาไม่ทุกอย่างเลยอ่ะ ประชาชนหนีตายกันพี่น้องเอออาละมานเลย หวานมีความมัน ต่อผักกาดมีความหวานพี่น้อง คักขนาดเลย เฮ้ยนี่ก็แซ่บเนี่ยนัวขนาดเลย นัวผงชูรสหรือเปล่าวะ รอผักกาดมันจะมีความหวานยังไง หนังปลาสวายพี่น้อง เมนูง่ายๆมาเนี่ยหนึ่งปลาสวาย ฮ่าฮ่า นุ่ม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  ดอกกระเทียมพี่น้อง มาสิเว้าเรื่องบอลไทยจักหน่อยพี่น้องเออผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเนาะเออแพ้เขายอมรับแพ้ไปสู้เขาบ่ได้เนาะ <laughs> ล้มสู้เขาบ่ได้พี่น้องเวียดนามล้มตักกินตักกินอือหนาวแฮงพี่น้องเจ้าคลิปนี้หนึ่งปลาเลยพี่น้องหนึ่งปลาต่อต้านภัยหนาวพี่น้อง <laughs> เบิ่งเอาเบิ่งเอา อื้อหือสวายสุดยอดเลยพี่น้องพอกันใหม่พี่หนาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายปลาสวายสู่ไฟหนาว